บางทีเราก็ตั้งมาตรฐานกับคนอื่นมากเกินไปเนาะ อย่างการจะหยิบหนังสือเล่มนึงขึ้นมาอ่านเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราจะได้คุณค่าอะไรจากมัน ได้ความรู้หรอ ได้ความสนุกสนานหรอ พอมันไม่เป็นดั่งใจเราอะเราก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะเหมือนเล่มที่ผมกำลังอ่านเนี่ย James is back ผลงานของชี้ดาบครับ บรรยายเรื่องราวของเขาก่อนที่จะจบม หก เกี่ยวกับระบบการศึกษาไทย ซึ่งอ่านไปแรกๆผมรู้สึกว่าไม่รู้เขาจะบ่นอะไรนักหนา มันเป็นการใช้ภาษาที่แบบมีแต่การบ่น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 แต่พออ่านไปเรื่อยๆอ่ะผมรู้สึกว่าเออมันก็จริงนะ ข้อมูลที่เขาสะท้อนออกมาเนี่ยหลายอย่างมันคือข้อมูลในวงการศึกษาจริงๆเลยอะแต่หลายครั้งที่เราไม่ได้คิดตั้งคำถามกับประเด็นดังกล่าวและมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่นักเรียนตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ครูสอนไปกรณีที่ครูสอนผิดและเด็กๆเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาแย้งหรือว่านักเรียนตั้งคำถามว่าเรื่องนี้เรียนไปทำไมหลายๆคำถามที่ทำให้ครูรู้สึกว่าเด็กไม่ให้ความเคารพครูและมันกลายเป็นว่าเด็กไม่สามารถตั้งคำถามพวกนี้ได้ข้อมูลที่เขาสะท้อนในหนังสือเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะมีอีกหลายๆเรื่องที่มันสะท้อนระบบการศึกษาของไทยหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนเป็นนักเรียนที่ไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศเนาะและก็พอกลับมาในเมืองไทยมาเรียนต่อม หก ก็พยายามตั้งคำถามหลายๆอย่างกับระบบการศึกษาของไทยว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างจากสิ่งที่เขาเจอในต่างประเทศยังไงตอนแรกๆอ่ะในความรู้สึกที่คิดว่าเขาบ่นอะไรนักหนากับเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือเนี่ยแต่พออ่านไปแล้วผมรู้สึกว่าหลายๆประเด็นน่ะมันก็ต้องชวนให้ย้อนคิดนะว่าสิ่งที่เขาบ่นสิ่งที่เขาสะท้อนมาเนี่ยมันคือความจริงใครสนใจอยากจะไปลองอ่านลองดูความแตกต่างของระบบการศึกษาไทยกับระบบการศึกษาต่างประเทศที่ชี้ดาบเขาได้สะท้อนเอาไว้เนี่ยลองไปหาอ่านได้ดูนะอ่านอ่านไปสนุกมากเลยกับเรื่อง James is Back ผลงานของชี้ดาบครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกๆอย่างอ่ะมันก็มีคุณค่ามีมาตรฐานในตัวของมันเองอ่ะถ้าเราไม่ตั้งมาตรฐานอะไรจากตัวเราไปวัดในคุณค่าของสิ่งสิ่งอื่นอ่ะสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นว่าเขามีคุณค่าอะไรบ้างโดยที่เราไม่ต้องไปตัดสิน หรือคุณคิดว่าไม่จริง